ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเนื้อหาการเรียนหมอ และจะพาทุกคนนะคะไปเข้าห้องสอบการช่วยชีวิตเด็กทารกของจริง
ออกซิเจนอะไรเงี้ยได้ไม่พอไงเราก็ต้องช่วยชีวิตเด็กให้ได้นะคะ
ใช่ โอเคค่ะ suction ปากค่ะ suction จมูกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็ดตัวนะคะ ผู้ช่วยเช็ดตัวกับขาค่ะ บีบ2 3บีบ2 3แล้วก็ดู chest อะค่ะว่า movement ดีไหมค่ะ ก็วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่จริงๆสำหรับช่องเรา เพราะว่าเราไม่เคยทำคอนเทนต์นี้มาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปสอบจริงกับเรานั่นเอง ฟังไหมทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ วิชาที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยจะมีชื่อว่า FCC อย่าถามว่าย่อจากอะไรเพราะจำไม่ได้ <laughs> คือ FCC เนี่ยเป็นวิชาพื้นฐานที่จะต้องเตรียมตัวขึ้นปี 6 นั่นเอง และที่เราทำวันนี้เนี่ยใน part แรกเนี่ยเราจะมาเปิดเนื้อหาการเรียนหมอให้ดู เพราะว่าเหมือนกับหลายๆคนก็เคยขอมานานแล้วว่าแบบอยากรู้ว่าหมอเรียนประมาณไหนยากแค่ไหนอะไรอย่างงี้ และตอนบ่ายเนี่ยเดี๋ยวครึ่งหลังเราจะพาทุกคนนะเข้าห้องสอบจริงๆ ซึ่งมันเป็นการสอบปฏิบัติทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวสอบก่อนนะคะ ซึ่งเราขออธิบายนิดนึงว่าการสอบนี้คืออะไรใช่ไหม มันเป็นการสอบปฏิบัติ หัวข้อเนี่ยก็คือการช่วยชีวิตเด็กทารก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราเป็น extern หรือว่าปี 6 ใช่ปะอยู่เวรแล้วก็มีพี่ตาแบบว่า เอ้ย ไปรับเด็กหน่อย ก็คือจะมีคนไข้ก็คือเป็นเหมือนเด็กที่เด็กแรกเกิดอะซึ่งเด็กบางคนอะก็คือสุขภาพดีแข็งแรงกลับบ้านได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ หรือว่ามีอะไรต่างๆที่ทำให้สุขภาพอาจจะไม่ดี บางคนอาจจะแบบเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างเงี้ย เราก็จะต้องไปรับเด็กนะคะ มันก็จะมีเป็นเหมือนกับแผนภาพแบบว่าแบบการช่วยชีวิตเด็กเบื้องต้นอะมันต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า NCPR algorithm นี่ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแผนภาพคล้ายๆเล่นเกมอะทุกคน เช่นแบบว่าเรารับเด็กมาปุ๊บเด็กตื่นดีไหมดีไปทางนี้ไม่ดีเราต้องลงมา ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำสรุปจากแผ่นนี้นะคะ ลงในกระดาษ A4 แผ่นหนึ่งซึ่ง A4 แผ่นนี้เนี่ยเราต้องจำทั้งหมดและยัดเข้าหัวให้ได้ทั้งหมดก่อนที่เราจะไปสอบนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือ A4 แผ่นเดียวที่เราเตรียมไว้ในวันนี้ เป็นแผ่นที่เราจะต้องกลืนมันเข้าไปให้ลึกสู่เซเลบัม มีหลายคนก็ถามใช่ไหมว่าแบบอยากให้แนะนำเครื่องเขียนหน่อย เครื่องเขียนไหนใช้ดี เครื่องเขียนไหนที่แบบมาป้ายยาให้หน่อยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเรียนบนวอร์ด คือมันต้องใช้ความเร็ว ความสะดวกสบายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเครื่องเขียนที่เราใช้จะต้องแบบค่อนข้างสะดวกมากๆสำหรับเราเนอะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเครื่องเขียนกันด้วยนะคะ พร้อมกับทำสรุป แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องสอบกันเลยจ้า ทาดาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่อัลกอริทึมตัวนี้กันก่อนนะคะ อันนี้คือภาพรวมแผ่นหนึ่งที่เราต้องจำให้ได้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเนื้อหาให้ทุกคนดูนะ เอาคร่าวๆก่อนเนอะว่าเราจะต้องจำอะไรยังไงบ้าง สมมุติตัวอย่างเลยนะคะ ก็คือเราต้องทำความเข้าใจทีละบล็อกเลย เช่น อย่างตอนแรกสุดใช่ป่ะ เราบอกเพื่อนๆแล้วว่ารับเด็กมา ก็คือเราจะต้องทำการ counseling ก่อน ก็คือเตรียมทีมต่างๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวใช่ไหมก็คือทีมจะต้องมีทั้งเป็นแพทย์ด้วย แล้วก็เป็นเหมือนพี่พยาบาลอะไรอย่างนี้ต่างๆ คนช่วยก็จะเป็นทีมประมาณ 4-5 คนนะคะ และอันนี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพื่อนเราจดไว้เนอะก็จะเป็น 4 คำถามที่เราจะต้องถามตอนแรกสุดในการรับเด็กคือ GA เท่าไหร่ body weight เท่าไหร่
GA ก็คืออายุครรภ์นั่นเอง body weight ก็คือน้ำหนักเด็ก 2 ก็คือน้ำคร่ำใสไหม เพราะถ้าสมมติน้ำคร่ำขุ่นอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นตามมา 3 คือคลอดกี่คน เช่นสมมติว่าเป็นแฝดอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเตรียมทีมคนเยอะขึ้นเนอะ4ก็คือปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติมหรือว่าเป็น risk factor ต่างๆ เช่น แม่มีไข้ ลูก อันนี้คือ fetal heart sound เนอะ FHS เนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่าลูกอะหัวใจเต้นผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในช่วง part แรกเนอะ
ก็จะมีการแบ่งหน้าที่เตรียมอุปกรณ์กัน หลังจากนั้นต่อมาก็คือเด็กคลอดใช่ไหมเราก็จะมาดูว่านี่อันนี้คือเป็น keyword คือ term tone ร้อง term ร้องโทนก็ได้ ประมาณว่าเด็กคลอดออกมาเป็นยังไง มีขยับแขนขาดีไหมร้องไห้ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าทั้งหมดเนี้ยดี ดีปุ๊บก็คือไปอยู่กับแม่ เป็น routine ก็คือแบบก็ส่งไปให้แม่ แล้วก็จะมีอย่างอื่นที่จะต้องจัดการเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่แปลว่าไม่ดีใช่ไหมเราก็ต้องมาดูตรงนี้ต่อ เช่น จะต้อง ควบคุมอุณหภูมิของเด็กให้แบบเด็ก warm หรือว่าอุ่นๆเนอะไม่ใช่หนาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูเรื่อง airway ก็คือทางเดินหายใจ clear secretion ก็คือเอาพวกเสมหะหรืออะไรต่างๆ ที่อุดอยู่ในทางเดินหายใจเนี่ยออกเนอะจากนั้นเราจะมาประเมินอันนี้ apnea หรือ gasping คืออะไร apnea คือแปลว่าภาวะหยุดหายใจก็คือหยุดหายใจไปเลย gasping ก็คือหายใจเฮือกๆแบบ <gasps> อย่างเงี้ย <laughs> ต้องมาดูนะคะ หรือว่า heart rate HR คือ heart rate ใช่ปะอัตราเต้นของหัวใจเนี่ยต่ำกว่า100ไหม ถ้าสมมุติมีอ่ะแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ดีต้องมาทำอันนี้ แต่ถ้าสมมติอันเนี้ยไม่มี แปลว่าอ๋อโอเคงั้นก็มาทำตรงนี้ต่อ เดี๋ยวเราจะขอไปขานี้ให้ดูแล้วกันเนอะพอสมมติว่าอันเนี้ยที่มันไม่ค่อยดีใช่ปะมีปุ๊บ เราก็จะต้องมาทำการทำอะไรสักอย่างให้เด็ก ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า PPV หรือชื่อเต็มก็คือ positive pressure ventilation ก็คล้ายๆกับการให้ออกซิเจนอะไรอย่างนี้เบื้องต้นนะคะ ให้กับเด็ก แล้วก็มีมอนิเตอร์ก็คือการติดเครื่องต่างๆ เพื่อช่วยดูว่าเอ้ยเด็กออกซิเจนเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะให้สถานการณ์มาซึ่งเราต้องจำทั้งหมดนี้ให้ได้หมด แล้วก็ manage หรือว่าจัดการต่อไปได้ไปตามอัลกอริทึมนี้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเห็นคร่าวๆแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะแบ่งเนื้อหากันนะคะ ในการทำสรุปเนอะอันตรงเนี้ยที่เป็นคำพูดข้างในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาหลักเนอะต่อมาก็คือกรอบต่างๆนะคะ นี่ และต่อมาก็คือจะเห็นว่ามันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนอะแล้วก็เป็นทางย่อย เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำสรุปกันนะคะ อย่างแรกสุดเราจะต้องจำเนื้อหาหลักให้ได้ก่อนใช่ไหมก็คือข้อความในกรอบเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะคะ หัวข้อเดี๋ยวขอเว้นไว้ก่อนนะ ตรงนี้คือส่วนของเนื้อหาหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนต่อๆไป โดยที่เราจะใช้ปากกาแท่งนี้ในการเขียนค่ะ เป็นปากกาแท่งโปรดของเรานั่นเองก็คือ Uni Jetstream นั่นเองค่ะ นี่ สีน่ารักมาก ที่แอมบอกว่า Uni Jetstream แท่งนี้นะคะ เป็นปากกาแท่งโปรดเนี่ย เพราะว่า Uni Jetstream แท่งนี้เนี่ยเป็นปากกาลูกลื่นที่มีน้ำหมึกแบบลูกลื่นกึ่งเจล คือปกติเวลาเราขึ้นบอร์ดเนี่ยเราจะชอบใช้ปากกาเจลเนอะเพราะว่าสีมันสวย แต่ข้อเสียคือปากกาเจลทั่วๆไปเนี่ยมักจะแห้งช้า มันไม่ค่อยทันใช้งานอ่ะ เพราะว่าตอนอยู่บนบอร์ดเนี่ยจะต้องทำงานเร็วมาก ตัวนี้นะคะก็คือตอบโจทย์มากๆเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าเขียนลื่นมาก แล้วก็แห้งไวจริงๆนะ ปุ๊บ เห็นปะ เขียนเสร็จปุ๊บ แห้งแล้ว ยังไม่ทันจบประโยคเลยอะเดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะคะ แล้วปาด ปุ๊บ เห็นปะ ไม่มีแบบ หมึกเลอะอะไรเลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถนัดมือมากๆ เราเลยชอบใช้ตัวนี้นะคะ ในการเขียนเนื้อหาหลักๆเนอะเพราะว่าลื่นมือจริง ที่สำคัญเนี่ยตัวหมึกเนี่ยกันน้ำด้วยนะ ทนต่อแสงแดดด้วย เพราะงั้นเนื้อหาหลักของเราก็คือ safe ปลอดภัยกันเลยจ้า เย่เท่านี้นะคะ เนื้อหาหลักของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะปากกา Uni Jetstream นี้นะคะ มีให้เลือกได้หลายแบบด้วยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะอวดให้ดูนะคะ คือใครที่ชอบแมนๆเท่ๆเข้มๆเนี่ย ก็สามารถไปซื้อแบบ standard ได้นะคะนี่ หรือว่าถ้าใครเป็นสายแบบเรานะคะ มุ้งมิ้งปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเนี่ยก็สามารถซื้อสีแบบพาสเทลได้ด้วยนะคะ Uni Jetstream นี้คือน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราลองไปเขียน part ต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า ก็คือการใส่กรอบในแต่ละช่องนั่นเองนะคะ เราได้กรอบกันมาแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมาทำให้กรอบเนี่ยดูเด่นขึ้น แล้วก็น่ารักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กด้วยตัวนี้เลยค่ะ เราจะใช้ปากกาไฮไลท์ของ Uni Propus Window นะคะ อย่างแรกสุดต้องอวดก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ highlighter ธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความ 2 in 1 คือเป็นปากกาเน้นข้อความ 2 หัวนั่นเอง 1 2 นะคะ เรียกได้ว่าซื้อ 1 เนี่ยได้ถึง 2 คุ้มค่าคุ้มราคาในด้ามเดียวเลย เดี๋ยวเราจะใช้รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว 103T Light Color นะคะ ในการวาดกรอบข้อความนั่นเอง อย่างตัวนี้นะคะ หัวด้ามนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์ใช่ไหมแล้วก็อีกหัวหนึ่งนะคะ ก็คือขนาดปากกา 0.4 มิลลิเมตรค่ะ ไว้สามารถเขียนตกแต่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะระบายกรอบนะคะ ด้วยไฮไลท์ตัวนี้นั่นเอง โอ้ สีมุ้งมิ้งมาก ซึ่งเราลืมบอกไปเลยนะทุกคน จะเห็นว่าตรงปลายหัวตรงเนี้ยใสๆใช่ไหม คือเพื่อนๆอ่ะเคยมีปัญหากันป่ะว่าแบบเวลาที่ไฮไลท์ใช่ปะมีปัญหาว่าไม่รู้ต้องขีดไปจนถึงตอนไหน เพราะเราไม่เห็นข้อความที่กำลังขีดใช่ไหม แบบเราก็สุ่มๆไปก่อนอะไรเงี้ย บอกเลยว่าใช้รุ่นนี้นะคะ หมดปัญหาเลย เพราะว่าเขาว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวเราจะทดลองใช้ให้ดูนะคะนี่ คือหัวไฮไลท์เขาตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่างพลาสติกใส เวลาที่ขีดเนี่ยสามารถมองเห็นข้อความที่ต้องการเน้นได้ผ่านแผ่นพลาสติกใสที่หัวปากกาได้เลยนะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะนี่ปึ๊บ ชึบ นี่นะคะ และหมึกเนี่ยกันน้ำด้วยนะ สีไม่ซีดจาง สรุปแผ่นนี้เนี่ยเราสามารถเก็บไว้อ่านได้ยาวๆเลย และรุ่นนี้นะคะเขามีให้เลือกหลายสีด้วย ทั้งรุ่น 103T ซึ่งจะมีสีทั้งหมด 3 เซตนะ อันนี้จะเป็นเซตของ Light Color นะคะ ก็คือสีที่เราได้ทดลองไปเนอะ และจะมี Basic Color แล้วก็ Smoke Color ด้วยค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือนี่รุ่น 102T ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกับรุ่นเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้นะคะอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวปากกาเมจินั่นเอง ก็คือขนาด 0.6 มิลลิเมตรค่ะ มีให้เลือกใช้ทั้งสี Standard แล้วก็สี Soft Color เลย มาค่ะทุกคนเราจะมาไฮไลท์กรอบกันต่อนะคะ ซึ่งสีที่เราจะใช้เนี่ยเราขอเลือกกันนะ จะเป็นสีนี้นะคะ โทนสีม่วง ชมพูฟ้าแล้วก็เทานะคะ อันนี้จาก Smoke Color ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาทำต่อกันเลย เย้ทุกคนและนี่นะคะก็คืออัลกอริทึมของเราซึ่งเกือบจะเสร็จแล้วละเอียดไหมแต่ยังจ้ายังไม่จบนะจ๊ะมันจะต้องมีทางเลือกต่างๆมากมายแล้วก็รายละเอียดอีกใช่ไหมซึ่งตรงจุดนี้นะคะถึงจะไม่ใช่เนื้อหาหลักอะแต่ว่าก็สำคัญไม่แพ้กันเลยเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ปากกาสีนั่นเองในการเขียนเน้นให้มันไม่ทับลายกับเนื้อหาหลักแต่เห็นได้ชัดแล้วก็น่าอ่านมากขึ้นโดยที่ปากกาที่เราจะใช้นะคะก็คือ นี่ เราจะใช้ Uni-ball One ปากกาเจลสีในการเขียนตรงจุดนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นลูกรักอีกแล้ว และเขาเนี่ยเป็นปากกาเจลที่หมึกสีสดกันน้ำทนแดดแห้งไวจริงๆนะ เขามีหัวปากกานะคะทั้งแบบ 0.5 มิลลิเมตรนะคะ และ 0.38 มิลลิเมตรค่ะ และที่ฟินสุดคืออะไรทุกคนดูสีดิ คือมีสีให้เลือกใช้เยอะมาก แบบด้ามเดี่ยวเนี่ยคือมีเยอะถึง 20 สีเลยนะคะ หรือเขาขายแบบเซตก็มีนะ ถ้าเป็นแบบเซตเนี่ยจะขายเซตละ 8 สีจ้า เดี๋ยวเราก็จะใช้ Uni-ball One ตัวนี้นะคะ มาเขียนรายละเอียดปลีกย่อยกัน เย่ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะเหลือตรงนี้นะที่เป็นกรอบ ซึ่งจริงๆลืมบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบในแท่งนี้นะ คือเพื่อนๆจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมินิมอลมาก คือเรียบสวยอะชอบมากเลย ตัวด้ามเนี่ยก็จับได้สะดวกนะคะเนี่ย แล้วก็มีคลิปปากกาที่สามารถอ้าออกได้ ปกติเราเลยใช้ตรงนี้นะคะเหน็บที่เสื้อกาวเวลาทำงานบนวอร์ด สะดวกในการใช้งานมาก และด้วยความที่หมึกเข้มแห้งไวดีไซน์มินิมอลเลยทำให้ปากกา Uni-ball One ตัวนี้นะคะ กลายเป็นปากกาด้ามโปรดในใจเราไปอีกด้ามหนึ่งนั่นเองจ้า แล้วเราจะใช้ Uni Pro Plus สีดำนะคะ ในการเขียนหัวข้อโดยที่เราจะใช้หัวปากกา 0.4 มิลลิเมตรค่ะ นี่เราก็จะได้หัวข้อของเรามาแล้ว ขอตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เย้ และนี่นะคะก็คือสรุปของเรานั่นเอง น่ารักมากทุกคน ทำเองชมเองนะคะ และเพื่อความให้จำได้แม่นขึ้นนะคะ เราก็ได้ทำสรุปอีกแผ่นหนึ่งด้วยความรวดเร็ว อันนี้คือแบบว่าเพื่อการจำที่แม่นยำขึ้นนะคะ นี่ก็จะได้สรุปของเราแล้วจ้า เย้ ได้มาแล้วนะคะ และแผ่นนี้นะคะก็เป็นอัลกอริทึมฉบับแอมนั่นเองค่ะ ก็แผ่นนี้นะคะจะมีไม่ได้เลยถ้าขาดปากกายูนิใช่ไหม บอกเลยว่าเครื่องเขียนของยูนินะคะ เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้จริง เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆสำหรับการเรียนของเรานะ เพราะว่าสะดวกใช้ง่ายแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากจริงๆค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อสินค้าได้แล้วนะคะ ที่ร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือถ้าใครแบบรู้สึกว่าฉันไม่สะดวกไปข้างนอกอย่างนี้ ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ เช่น Shopee เป็นต้น สะดวกสุดๆ และตอนนี้นะคะทางแบรนด์นะคะเขามีการจัดกิจกรรมร่วมสนุกกันนะคะ ก็คือแคมเปญ Happy Receipt with Uni Stationery ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้าครบ 99 บาท สามารถสแกน QR code ลงทะเบียนง่ายๆลุ้นรับ AirPods Pro ไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะรางวัลอื่นๆก็มีอีก เช่นบัตร Starbucks นั่นเอง หรือว่าเป็นเซ็ตเครื่องเขียนยูนินั่นเองนะคะ คุ้มสุดๆ คือประมาณว่า เอ้ย ฉันซื้อปากกาอยู่ดีๆ อ้าว ได้ AirPods Pro มาใช่เลย หลายคนที่สนใจนะคะ อาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วกิจกรรมเนี่ยจัดเมื่อไหร่ใช่ไหม ก็บอกเลยว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้มีทั้งหมด 2 รอบให้ลุ้นครับ รอบแรกนะคะ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมปี 64 นี้นั่นเองค่ะ ประกาศผลเนี่ยวันที่ 4 มิถุนายนค่ะจากนั้นรอบที่ 2 นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายน ประกาศผลเนี่ยวันที่ 6 กรกฎาคมนั่นเองจ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในลิงก์ใน description box ข้างล่างเลยนะคะ แอมใส่ไว้ให้หมดแล้ว หรือถ้าใครที่อยากแบบสนใจสอบถามโดยตรงเนี่ย ก็สามารถติดต่อทางยูนิได้เลยนะคะ ที่ Facebook Uni Thailand ค่ะ หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของยูนิเนี่ย แอมก็ใส่ไว้ให้หมดแล้วนะคะใน description box ข้างล่างเลยค่ะ ดีขนาดนี้ต้องมีไว้ครอบครอง ต้องมีไว้ใช้แล้วนะคะทุกคน ก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ นี่ยูนิค่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> จะไปจำอันนี้กันนะคะ เป็นอัลกอริทึมที่เราได้บอกไปเนอะกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณแบบ 3-4 คน แต่ละคนจะมีหน้าที่ต่างๆกัน ซึ่งสุ่มแล้วเนี่ยเราก็ได้รับบทนะคะ เป็น leader นั่นเองค่ะ leader ก็คือเป็นเหมือนหมอแหละ ก็จะเป็นคนที่ต้องจำอัลกอริทึมนี้ให้ได้เนอะแล้วก็ต้อง manage ทุกอย่าง ก็เดี๋ยวเราจะเป็น leader กันแล้วไปดูว่าจะรอดไหม
ค่ะแล้วก็มีสำลีแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับแอมและ
แล้วก็
แคดดี้
monitor ox sat ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือที่ต้องเสียงเบาๆเพราะว่าเขาสอบกันอยู่
แล้วก็สาย
คืออันนี้เป็นการสอบแบบ resuscitate เด็ก newborn นะคะแบบเด็กมีภาวะแทรกซ้อนหลาย
แล้วก็มี OC กับ ไซริ เผื่อว่า
ๆ อย่างเงี้ย แล้วบางครั้งแบบเด็กไม่หายใจหรือแบบ
เช่นมี
หัวใจเต้นช้า
หยุดเต้นเออช้า
อะไรอย่างงี้ แล้วก็หรือว่าแบบออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่พอไงเราก็ต้องช่วยชีวิตเด็กให้ได้นะคะ
ใช่ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
อืม
หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและ
นิ้วให้มันตั้งๆหน่อยเออ
หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและ
เราจะมาบอกตำแหน่งหน้าที่กันนะคะ ว่าใครทำอะไรบ้าง
ต่อเบรกค่ะ ไฟจิตดีค่ะ
แอมค่ะเจ้าของช่องของเราแอมริสนะคะ
แล้วก็เป็น ET tube ค่ะคนนี้หนัก 2,800 ใช้
ตรง นี้ค่ะยืนหันหลังอยู่ ก็คือเป็น reader นะคะ
เบอร์ 3.5 ค่ะ 2 อันค่ะเตรียมไว้แล้วก็กรณี PPV นานไปค่ะก็มี OT tube ค่ะ
หรือหัวหน้าเป็นการควบคุมทุกอย่างค่ะตอนนี้นะคะบิวค่ะที่กำลังพูดอยู่ เป็น ตำแหน่ง PPV ค่ะ
แล้วก็
สุวิทย์ค่ะนี่ตรงนี้นะคะ
กับแอลกอฮอล์ค่ะ มีมอนิเตอร์ค่ะเป็น
มีหน้าที่เป็น recorder นะคะก็คือจะเป็นการขานเวลา
เอ้ยมีสำลีด้วยค่ะแล้วก็มอนิเตอร์เป็น EKG แล้วก็ pulse oximetry ค่ะ
แล้วก็เป็นการ recheck ต่างๆว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วก็
แล้วก็มีสาย UVC เผื่อไว้กรณีทำ
จะต้องทำอะไรต่อไปค่ะ
UVC ค่ะ
คนสุดท้ายนะคะคือเต้ยค่ะ
แล้วก็ stethoscope ค่ะ เคสลองใช้ค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ Chest Compression ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะเป็นคน
ขอเตรียมยาเพิ่มด้วยนะคะ
ทำหน้าที่ CPR นะคะ
โอเคค่ะ suction ปากค่ะ suction จมูกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็ดตัวนะคะ ผู้ช่วยเช็ดตัวกับขาค่ะ เช็ดตัวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนค่ะไปจับเวลาที่ 15 วินาทีแล้วค่ะด้วยนะคะ
PPV นะคะ ประเมินที่ 15 วิค่ะ ตอนนี้แอมกำลังบีบ 2 3 บีบ 2 3 อยู่นะคะ
ไม่ move เดี๋ยวเช็ค Mr. โสภาค่ะ แมสค่ะ เดี๋ยว remask นะคะ move ไหมคะ move แล้วค่ะ move แล้วนะคะ เดี๋ยวจับเวลาต่อค่ะทำ recorder ค่ะ 30 วินาทีแล้วแจ้งด้วยนะคะ 30 วินาทีแล้วหรือยังคะ
ครบ 30 วินาทีแล้วค่ะ
ค่ะ heart rate เป็นเท่าไหร่คะ ค่ะ heart rate ได้ 50 น้อยกว่า 60 นะคะ เดี๋ยวต้องประเมิน chest movement เป็นยังไงบ้างคะ
move ดี
move ดีนะคะ เดี๋ยวเตรียมเป็น ET tube ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม CPR นะคะ ET tube ขอเป็นต่อค่ะ 100% ออกซิเจนค่ะ โอเคค่ะ suction ปากค่ะ suction จมูกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็ดตัวนะคะ ผู้ช่วยเช็ดตัวกับขาค่ะ เช็ดตัวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนผ้าค่ะ โอเค เดี๋ยวช่วยกระตุ้นหน่อยนะคะ จาก sniffing position เหมือนเดิมค่ะ 1 นาทีแล้วประเมินหายใจเป็นยังไงบ้างคะ
เด็กไม่หายใจ
ไม่หายใจขอ PPV หน่อยค่ะ เป็น room air นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวติด monitor oxygen sat แล้วก็ EKG ด้วยนะคะ recorder เดี๋ยวช่วยจับเวลาที่ 15 วินาทีแล้วค่ะด้วยนะคะ บีบ 2 3 บีบ 2 3 แล้วก็ดู chest อะค่ะว่า movement ดีไหมค่ะ
อ่ะครบ15 นาทีแล้วค่ะ
15 วินาทีheart rate เป็นยังไงบ้างคะ 50 ค่ะ น้อยกว่า 60 ตอนนี้เช็ค
เช็คไม่ move ค่ะ
เช็คไม่ move เดี๋ยวเช็คมิสเตอร์สภาค่ะแมสค่ะ เดี๋ยว remask นะคะ ใส่แมสใหม่จากคางขึ้นไปค่ะ ประเมิน chest movement ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ move
ยังไม่ move ค่ะ เดี๋ยวเพิ่ม pressure นะคะ move ไหมคะ
move แล้วค่ะ
move แล้วนะคะ เดี๋ยวจับเวลาต่อค่ะทำ recorder ค่ะ 30 วินาทีแล้วแจ้งด้วยนะคะ ค่ะ heart rate ได้ 50 น้อยกว่า 60 นะคะ เดี๋ยวต้องประเมิน chest movement เป็นยังไงบ้างคะ
move ดี
move ดีนะคะ เดี๋ยวเตรียมเป็น ET tube ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม CPR นะคะ
ตอนนี้นะคะแอมได้เอ็กแอมได้ resuscitate เด็กรอดแล้วนะคะ
จับกุก
สุดยอดมากจริงๆค่ะ ทุกคนในทีมก็คือ
ต้องจับได้ไหมใครอย่าออกเลยนะ
ช่วยกันได้เป็นอย่างดีทำให้เด็กทุกคนขอสัมภาษณ์ความรู้สึกเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากยืนเฉย
เก่งมากเลยค่ะ บิวบิวบิวสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดีมากเต้ยขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย เป็นไงบ้าง ดีปะ สุดท้ายค่ะเป็นไงบ้างคะ leader โอเค เก่งมากนะคะ สุดท้ายคือเด็กรอดนะคะ
1.2ตอนแรกก็บอก
ยอด
ออก